สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ 2เลขเด็ดขันน้ำมนต์พิธีเสกเหรียญหลวงปู่คำไหล ที่วัดศรีชมพูจังหวัดนครพนม พระราชสิริวัฒน์เจ้าคณะจังหวัดนครพนมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีมหาพุทธาภิเษกเหรียญหลวงปู่คำไหล ปริสุทธโธรุ่นเหนือดวง พระเกจิชื่อดังภาคอีสานแห่งวัดศรีชมพู มีพระเกจิชื่อดังร่วมพิธีพุทธาภิเษกรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นายกอบจ.พร้อมพุทธศาสนิกชนมาร่วมพิธีครั้งนี้กว่า 1,000 คน โดยมีพิธีตั้งโต๊ะบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้ คณะลูกศิษย์จัดสร้างขึ้น 3 รุ่นคือ รุ่นเหนือดวง รุ่นดวงเศรษฐี และรุ่นกตัญญูร้อยล้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดหารายได้สมทบทุน สร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ จากนั้นพระสงฆ์10 รูป สวดเจริญพระพุทธมนต์ สวดเจริญชัยมงคลคาถา จึงเริ่มพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลดังกล่าว ขณะทำพิธีสาธุชนที่เข้าร่วมงาน ต่างลุกจากเก้าอี้ไปดึงสายสิญจน์เพื่อนำติดตัวกลับบ้านไว้เป็นสิริมงคล ขณะที่ก็มีบรรดาลูกศิษย์อีกหลายคน จับจ้องที่ขันน้ำมนต์หลวงปู่คำไหล ซึ่งกำลังนั่งอธิษฐานจิต โดยบางคนมองเห็นเป็นเลข 5 3 7 ซึ่งบรรดาคอหวยและนักเสี่ยงโชค ต่างก็จะนำตัวเลขไปเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 1 ธันวาคมนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ